นิยายรักเรื่อง เจ้าสาวที่ไม่ต้องการของซาตานเถื่อน แต่งโดยตา Anutta ตอนที่สี่ วันนี้ ดอน เดวิด ออกตรวจความคืบหน้าของโรงแรมในต่างจังหวัด พนักงานต่างตื่นเต้นที่จะได้เจอท่านประธานบริษัทคนใหม่ ต่างออกมาต้อนรับด้วยใบหน้าอันยิ้มแย้ม แต่ไม่นานเท่าไหร่ก็แปรเปลี่ยนเมื่อเห็นฤทธิ์ของซาตานร้ายตนนี้ กันฤดีอดสงสารหัวหน้าสาขาที่นี่ไม่ได้ เพราะตอนนี้ใบหน้าของเจ้าหล่อนหดเหลือแค่สองนิ้วเท่านั้น เธอเข้าใจว่าเขาต้องการให้โรงแรมพัฒนาและรุ่งเรืองขึ้น บางสิ่งตนก็มีความคิดเห็นเช่นเดียวกับเจ้านายแต่ทว่าคำพูดของเขามันมุทะลุดุดันเกินไป ใครฟังก็ต้องเสียความรู้สึกกันทั้งนั้น หลังจากนั้น ดอนเดวิดก็เดินทางต่อไปยังอีกแห่งทันที ซึ่งเป็นสาขาที่กำลังก่อสร้างขึ้นในอีกจังหวัด พร้อมทั้งเรียกหัวหน้าวิศวกรเข้ามาคุยเพราะต้องการจะดูแปลนงาน การฤดีไม่ได้เข้าไปด้วย เพราะคนปากร้ายบอกว่ากลัวว่าเธอจะเกะกะ ให้เธอรออยู่เพียงที่รถ สาวน้อยแอบถอนใจ เพราะใจของเธอมันรู้สึกแปลกๆชอบกล วันนี้ทำไมหัวใจของเธอมันหวิวๆ อย่างบอกไม่ถูก พร้อมกับรู้สึกกระวนกระวายใจอย่างไม่รู้สาเหตุ มีเสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์ของเธอ และเบอร์โทรที่โทรเข้ามานั้นคือนภา พี่นภา มีอะไรหรือเปล่าคะ คุณดอนนะสิจ๊ะ ให้น้องหงเอาเอกสารที่รถไปให้ในไซต์งานหน่อยนะจ๊ะ คุณนภา ผู้จัดการสาขาบอกเสียงหวาน อ้าว แล้วทำไมพี่นภาเป็นคนโทรล่ะคะ ทำไมคุณดอนไม่โทรบอกหงเองล่ะ เอ อันนี้พี่ก็ไม่รู้สิ หรือว่าคุณดอนเขาไม่มีเบอร์โทรศัพท์ของน้องหงหรือเปล่า แต่รีบเข้าเถอะจ้ะ คุณดอนบอกว่าต้องการใช้ด่วนนะจ๊ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่นภา สาวน้อยรับคำและรีบค้นหาเอกสารตามที่นภาบอก พอเข้าไปเข้ามาในไซต์งานแล้วก็ต้องมองหาเพราะเธอไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ตรงส่วนไหน จนถามหาจากคนงานที่อยู่ใกล้และได้รู้ว่าพ่อคนตัวโตเดินไปทางด้านหลังของตัวอาคาร ฝ่ายทางเจ้าของโรงแรมที่กำลังคุยเรื่องโครงสร้างของตึกอยู่กับวิศวกร ต้องหันไปมองเมื่อเห็นว่ากันฤดีกำลังเดินลิ่วๆเอาเอกสารมาให้ อึดใจต่อมา <coughs> ชายหนุ่มก็หันกลับมาสนใจงานตรงหน้าต่อ กระทั่งได้ยินเสียงโวยวายอย่างตกใจ จึงหันไปมอง ในวินาทีนั้น ดวงตาคมเข้มก็ขยายกว้าง เนื่องจากเห็นว่า ต้นเสียงกำลังตกใจกันเรื่องอะไร เขารีบวิ่งเข้าไปหาคนที่ยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่ากำลังตกอยู่ในอันตราย แผ่นเหล็กขนาดใหญ่กำลังจะร่วงลงมาจากชั้นที่ห้า ซึ่งคนงานหลายคนพยายามจะยื้อกันไว้แต่ไม่เป็นผล ส่วนกันฤดีต้องหยุดเดินและเงยหน้าขึ้นไปมองเมื่อได้ยินเสียงอันเซ็งแซ่ แต่เธอฟังไม่ได้ศัพท์ว่าพวกเขากำลังพูดอะไรกัน พลันสายตาต้องเบิกกว้าง หัวใจเต้นรัวเร็วปานกับจะหลุดออกจากอกและร่างกายก็แข็งทื่อไปเลย เพราะเห็นเจ้าแผ่นเหล็กขนาดใหญ่กำลังตกลงมาตรงที่ตนยืนอยู่ สมองนั้นน่ะสั่งการให้กระโจนหนี แต่ทว่าเท้าทั้งสอง กลับไม่ขยับเขยื้อน ราวกับว่าโดนตอกตะปูให้ยืนนิ่งอยู่กับที่ซะอย่างนั้น ไม่ถึงเสี้ยวนาทีร่างของกาลดีก็ลอยหวือออกไปตามแรงรวบของคนคิดเร็วทำไว ร่างแกร่งของคนกระโจนออกไป เมื่อช่วยเหลือร่างเล็กได้ทันท่วงที มันรวดเร็ว กระทั่งเธอและเขาล้มกลิ้งลงบนพื้น สาวเจ้าหลับตาปีด้วยความตกใจ น้ำตาถึงกับคลอเบ้า ปัง เสียงแผ่นเหล็กกระทบพื้นพร้อมฝุ่นดังสนั่นหวั่นไหว ทุกคนต่างพากันอ้าปากค้าง หัวใจหล่นไปอยู่ตะตุ่ม กระทั่งเห็นว่าทั้งสองคนปลอดภัยดี เป็นอะไรหรือเปล่าครับ หัวหน้าวิศวกรรีบเข้าไปดู ในขณะที่ทุกคนต่างตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมโล่งอกในเวลาต่อมา พลันพากันมาช่วยพยุงทั้งเจ้านายและเลขาสาวเอาไว้ เลขาสาวสวยไม่ได้รับบาดเจ็บเพราะดอนเดวิดเป็นคนรองรับร่างแน่งน้อยเอาไว้ ส่วนชายหนุ่มนั้นมีรอยแผลถลอกตรงแขน เลือดออกเล็กน้อย กันฤดีพูดไม่ออก หัวใจยังคงระรัว เพราะกระจกสั่น อกสั่นขวัญแขวน ยังไม่สามารถควบคุมอารมณ์ให้กลับมาเป็นปกติได้ โง่หรือไงที่เดินเข้ามาในไซต์งานโดยไม่ใส่เครื่องป้องกันอะไรสักอย่าง หรือว่าอยากตายฮะ ยายบ้า ดอนเดวิดตะคอกเธอดังลั่น ทว่ากลับดึงร่างน้อยเข้ามากอดแน่น พร้อมกับสำรวจดูเธอไปทั่วทั้งตัว ใจของเขาหายวาบ เพราะกลัวว่าหล่อนจะเป็นอันตราย หง หงขอโทษ หงขอโทษค่ะ มัวแต่รีบเอาเอกสารมาให้คุณดอน สาวน้อยละล่ำละลักขอโทษเสียงสั่น ยอมรับว่าตนเองไม่รอบคอบ โง่ โง่สิ้นดี ก่อเรื่องได้ไม่เว้นแต่ละวัน ออกไปรอที่รถ เขาไล่เสียงดัง ขณะที่เขาก้มลงเก็บเอกสารที่ตกลงพื้น เพื่อนำมาคุยงานกับวิศวะต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทว่าหัวใจที่เคยแข็งแกร่งสั่นไหว เพราะเธอเกือบเอาชีวิตไม่รอด ผมว่าคุณดอนไปทำแผลก่อนดีกว่าไหมครับ วิศวกรบอกเบาๆ ผมอยากให้เพิ่มตรงนี้อีกหน่อย นอกจากจะไม่สนใจคำของวิศวกรหนุ่ม เขายังทำงานต่อโดยไม่สนใจว่าใครจะว่ายังไง เพราะเขาอยากทำงานให้เสร็จและรีบออกไปดูกันหรือดี วิศวกรจึงได้แต่ถอนหายใจและรีบรับคำของเจ้านายหนุ่ม ใบหน้าเครียด เมื่อเสร็จงานดอนเดวิดก็เดินตรงดิ่งออกจากไซต์งาน ตอนนั้นกันฤดีรีบลุกขึ้นทันทีเมื่อเห็นเจ้านายซาตานของตน เธอตั้งใจจะขอบคุณที่เขาช่วยชีวิตเธอไว้ แต่ดันเจอคำถามของเขาเข้าซะก่อน เธอเจ็บตรงไหนหรือเปล่า สาวน้อยกระพริบตาปิบๆทำอะไรไม่ถูก อ่ะ เปล่า เปล่าค่ะ หงไม่เจ็บ ขอบคุณคุณดอนมากนะคะที่ช่วยชีวิตหงเอาไว้ ไม่ต้องมาขอบคุณ ที่ฉันช่วยก็เพราะไม่อยากให้โรงแรมที่ฉันสร้างใหม่ต้องมามีข่าวเรื่องคนตาย โรงแรมจะเสียชื่อเสียงได้ คนตอบ ตอบด้วยสีหน้าอันเรียบเฉย เสียงเรียบแข็ง และพยายามกลบเกลื่อนความรู้สึกของตนเองที่แท้จริง ไม่รู้ทำไมหัวใจของมัน มันจะเป็นจะตาย ยามเห็นว่ากาลฤดีมีภัย ก่อนที่เขาจะตีสีหน้าดุดันใส่ ไม่ว่าคุณดอนจะช่วยหงเอาไว้ด้วยเหตุผลอะไร แต่ยังไงหงก็ต้องขอบคุณอยู่ดี ดวงตากลมโตเหลือบไปเห็นแผลบนข้อศอกของเขา ซึ่งกำลังมีเลือดไหลซึมออกมา ศอกของคุณดอนมีเลือดออกนี่คะ ไปโรงพยาบาลให้หมอทำแผลเถอะค่ะ ฉัน ฉันไม่อยากให้คุณมีแผลอักเสบ คุณหมอจะได้ฉีดยากันบาดทะยักป้องกันเอาไว้ให้คุณด้วย กาลฤดีบอกด้วยความเป็นห่วง ก่อนจะรีบเข้าไปดูอาการ แค่เนี้ยฉันไม่ตายหรอก ขึ้นรถ จะได้กลับกันสักที แต่คุณดอนน่าจะไปทำแผลก่อนนะคะ อย่ามาทำเป็นห่วงฉัน ฉันไม่ต้องการ ฉันสั่งให้ไปขึ้นรถก็ขึ้นสิ หรือว่าอยากจะอยู่ที่นี่ให้ฉันทิ้งเธอเอาไว้ที่นี่เลยดีไหม นี่แหละ ซาตานดอนเดวิดตัวจริง ทำเอากาลฤดีหน้าจ่อยเมื่อโดนดุอีกรอบ แต่ขณะนั่งอยู่บนรถก็ยังแอบชำเลืองมองแขนแกร่งอยู่บ่อยครั้ง ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ต้นเหตุที่เขาต้องได้รับบาดเจ็บนั้นคือเธอ ดูสิ เลือดยังคงไหลซึมออกมาไม่หยุดเลย เพราะคนหน้านิ่ง ไม่ห่วงตัวเองบ้างเลยหรือไง ถึงแม้จะไกลหัวใจ และถึงจะเป็นแผลเพียงเล็กน้อย แต่ถ้ามันเกิดอักเสบ ติดเชื้อขึ้นมาจะว่าอย่างไร ขอโทษนะคะ คุณช่วยแวะร้านสะดวกซื้อให้หงหน่อยได้ไหมคะ เขาถอนใจทำหน้าหงิกงอ มากเรื่องซะจริง ปากก็บ่น แต่ดอนเดวิดก็ยังยอมทำตามความต้องการของหญิงสาว ราวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันทำให้เขายอมอ่อนลง ความเป็นความตายเป็นสิ่งที่เขานึกขยาด แถมฉงนฉงายเป็นอย่างมาก ว่าทำไมถึงยังไม่เลิกรู้สึกห่วงคนข้างกาย ไม่นานหลังจากที่สาวน้อยหายเข้าไปในร้าน เธอก็ออกมาพร้อมกับอุปกรณ์ทำแผลที่หาได้ ยื่นแขนมาสิคะ อะไรของเธออีกล่ะ ชายหนุ่มถามพลางขมวดคิ้ว หงจะทำแผลให้นะคะ หญิงสาวบอกเสียงเรียบ และของที่เธอซื้อมาก็เป็นยาล้างแผล กับสำลีแบบก้อน จะให้เธอทนอยู่ได้อย่างใด ในเมื่อเขาต้องได้รับบาดเจ็บก็เพราะเธอ กระนั้นชายหนุ่มหน้าดุก็ยังนั่งเงียบ จึงต้องโน้มตัวลงไปใกล้ๆ และค่อยๆ และ กัลฤดีก็ค่อยๆทำแผลให้กับคนปากร้าย แม้มือน้อยๆจะสั่นนิดๆ แต่ยังพยายามเบามือ เบาๆสิ มันแสบ ดอนเดวิดบอก แล้วซีดปาก แผลเล็กนิดเดียวก็ทำให้เจ็บได้เหมือนกัน เขาเผลอลอบมองใบหน้านวลเนียนที่แสดงความเป็นห่วงเป็นใย ดูใกล้ๆ กัลฤดีก็เป็นคนสวยไม่เบา ปากนิดจมูกหน่อย ดวงตากลมโตนั่นก็มีเสน่ห์ จนชายหนุ่มเผลอระบายยิ้มอ่อนๆออกมา ที่จริงคุณดอนน่าจะไปให้คุณหมอดูอาการสักหน่อยนะคะ เผื่อเป็นอะไรขึ้นมา เลขาสาวบอกด้วยน้ำเสียงที่เจือความห่วงใย แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาทำให้เธอต้องหน้ามุ่ย ยุ่ง จุนจ้านซะจริง สิ้นคำร้ายๆ ชายหนุ่มก็พารถคู่ใจเคลื่อนออก เพื่อพาทั้งสอง ทั้งเขาและเธอกลับบริษัท แต่เพียงแค่มาถึง ยังไม่ทันจะได้เดินเท้าเข้าไปด้านใน กัลฤดีก็ได้รับโทรศัพท์สายสำคัญจากใครคนหนึ่ง ป้าพร คะ คะว่ายังไงนะคะ สาวน้อยตกใจจนแทบสิ้นสติ สิ้นสติ หง แม่ของเองอะอยู่ใน ไอ ซี ยู ตอนนี้กำลังดูอาการอยู่ ป้าพรบอกกับเธอเสียงสั่นลนลาน น้ำตาผาดไหล เพราะเป็นห่วงเพื่อนซึ่งมันเป็นมารดาของกัลฤดี ขณะที่ดอนเดวิดได้แต่เหลือบมองดวงหน้าหวาน พอหลังจากที่เธอได้รับโทรศัพท์ ก็เห็นว่ามีความวิตกกังวลเกิดขึ้น พริบตาต่อมาก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าสาวน้อยคล้ายจะทรงตัวไม่อยู่ และด้วยสัญชาตญาณบอกให้เขายื่นมือเข้าไปช่วยประคองร่างนั้นไว้ หง หงจะรีบไปค่ะ สาวน้อยสะอื้น ใบหน้าซีดเผือด หัวใจดวงเล็กคล้ายกับจะขาดร้อนๆ เมื่อรู้เรื่องก่อนจะถลาและรีบมุ่งหน้าไปยังริมถนนที่มี รถราคลาคล่ำ ส่วนดอนเดวิดได้แต่ขมวดคิ้วสงสัยเพราะไม่รู้ว่า เรื่องที่ว่าเป็นเรื่องอะไรแต่ไม่ทันได้มีเวลาเอ่ยปากถาม เพราะคนที่เสียน้ำตาหนีหายไปเสียแล้ว จากนั้นเขาก็เดินมุ่งหน้าไปที่ห้องทำงานของเขา คิดว่า เขาไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกาลฤดีมากเกินจำเป็นจะดีที่สุด เวลาต่อมาเมื่อหญิงสาวมาถึงโรงพยาบาลแล้วก็พบกับ พบว่ามารดายังไม่ออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู พยาบาลและหมอวิ่งเข้าออกกันวุ่นวาย กาลฤดีถึงกับแข้งขาอ่อนทรงตัวไม่อยู่ล้มพับไปบนพื้น จากการส่งตัวเราพบว่าคนไข้มีเลือดออกในสมองนะครับ หมอต้องทำการผ่าตัดเพื่อนำก้อนเลือดออก ซึ่งหมอจะต้องแจ้งกับคุณว่าการผ่าตัดมีความเสี่ยงค่อนข้างมาก ต้องให้ญาติเซ็นยินยอมก่อน เรื่องค่าใช้จ่ายจะมีพยาบาลมาแจ้งให้ทราบในภายหลัง คุณหมอคะ สาวน้อยใบซีใบหน้าซีดเผือด รีบตอบเสียงสั่น หงยอมให้คุณหมอผ่าตัด ขอแค่ช่วยชีวิตแม่ของหงให้ได้นะคะ เธอรีบยกมือสั่นๆ ไหว้คุณหมอปุลกปุลก เพื่อขอร้อง น้ำตาไหลพราก พร้อมหมอ วัยกลางคน ด้วยสายตาวิงวอนสุดหัวใจ ในเรื่องค่าใช้จ่ายถึงแม้เธอจะไม่มี แต่ จะเธอจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมา ก่อนนึกโทษตัวเองที่ไม่สามารถดูแลมารดาให้ดีได้ ไม่สังเกตสังกาอาการผิดปกติของแม่ของเธอบ้างเลย เธอมัวแต่ทำงาน เก็บเงิน หวังจะซื้อบ้าน จนมาเกิดเรื่องร้ายขึ้น หมอต้องทำเต็มที่อยู่แล้วล่ะครับ คุณไม่ต้องเป็นห่วง เมื่อห้องผ่าตัดพร้อม และคนไข้อยู่ในภาวะพร้อมที่จะผ่าตัดแล้ว ทุกอย่างก็เริ่มขึ้น สองวันผ่านไป สาวน้อยที่เฝ้ารออาการของมารดาในห้องพักฟื้น หลังจากการผ่าตัดเสร็จสิ้น หญิงสาวรอคอยการตื่นของมารดา ด้วยดวงใจอันจดจ่อ เธอนั่งเฝ้าข้างเตียง ไม่ห่างไปไหนจนลืมแม้กระทั่งจะโทรศัพท์ไปลางาน มีแต่คนสนิทที่รู้เรื่องนี้ แม่เป็นยังไงบ้าง หนูหง คุณดรุณีทราบเรื่องนี้มาจากนภา จึงเข้าเดินทางมาเยี่ยม แม่ยังไม่ฟื้นเลยค่ะคุณหญิง แต่หมอบอกว่าผ่าเอาเกลือก้อนเลือดออกมาได้ทั้งหมดแล้วล่ะค่ะ เธอพนมมือไหว้และรีบเชื้อเชิญให้คุณหญิงดรุณีนั่ง หงขอบคุณคุณหญิงมากนะคะที่อุตส่าห์มาเยี่ยม แล้วนี่เราลางานเอาไว้กี่วันล่ะ ตาดอนรู้เรื่องแล้วใช่ไหม ทันทีที่เอ่ยชื่อของดอน สีหน้าของกาฤดีก็มีความตกใจปรากฏให้เห็น เจ้าของร่างบอบบางลอบกลืนน้ำลาย พอลืมลางานไปเสียสนิทเลย ไม่ใช่ว่าป่านนี้เจ้านายจอมโหดจะทำหนังสือไล่เธอออกแล้วหรือนี่ อ้าว แสดงว่าตาดอนยังไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะบอกให้ตาดอนรู้เรื่องนี้เอง แล้ว ฉันก็อนุญาตให้หนูลางานหยุดได้ จนกว่าแม่ของหนูจะอาการดีขึ้นนะจ๊ะ สาวน้อยจึงมีสีหน้าดีขึ้น แต่ทว่าเธอก็ยังไม่สบายใจอยู่ดี เมื่อนึกถึงเจ้านายซาตานร้ายของเธอ จบแล้วนะคะ เจ้าสาวที่ไม่ต้องการของซาตานเถื่อนตอนที่สี่เนาะ ก็จะได้ฟังในในวันที่สิบเจ็ดเนาะ สิบเจ็ด กันยานะคะ ตอนเที่ยงเนาะ ก็ขออภัยนะคะ <laughs> รีบเขียน รีบเขียนแล้วก็เขียนผิด เป็นอย่างเงี้ยประจำ ถ้าไม่เงอะงะก็ไม่ใช่ตาใช่ไหมล่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับฟังเนาะ ก็วันนี้น่าจะมีสองตอนนะ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไร <laughs> ถ้าไม่ผิดพลาดหรอ แต่ว่าน่าจะมีแค่สองตอนเท่านั้นละค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ขอบคุณเหลือเกินค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ช่วยเหลือเรื่องรายได้ของตานะคะ อ่า ท่านที่ช่วยเหลือเรื่องรายได้ของตานะคะ ที่ตารบกวนก็เป็นเพราะว่าอย่างน้อยเลยนะคะ ตาก็เขียนนิยายเนาะ กว่าจะได้แต่ละตอนมันก็ต้องใช้เวลาทั้งนั้นนะคะ มันต้องใช้ความพยายามใช้สมองเนาะ ใช้แรง ใช้เสียงเนาะ คือทุกอย่าง แม้แต่การพักผ่อนเนาะ ก็ขอแลกกันกับคุณผู้ฟังนะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนาะ ช่วยเหลือตาบ้างนะคะ ก็แลกกันนะจ๊ะ ตาจะได้มีเงินใช้หนี้ ตาจะได้มีแรงทำงานนะคะ ก็แลกกันเนาะ ก็ท่านที่ช่วยเหลือตาก็ขอให้มีบุญมีบารมีนะคะ ร่ำรวย แล้วก็ขอให้มีคนช่วยเหลือคุณบ้างยามที่คุณขัดสนนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามา ฟังถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยเนอะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ คนที่เพิ่งเข้ามาติดตามถ้าอยากรู้จักตามมากขึ้นก็จะมี เอ่อ วิดีโอนะคะ เป็นวิดีโอแนะนำตัวนะคะ ต่อจากนี้เนาะ ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ ถ้าอยากฟังก็เข้าไปติดตามกันได้ ส่วนคนที่เคยฟังแล้วก็ ติดตามตอนต่อไปกันได้เนาะ ขอบคุณนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ มาทำความรู้จักกับตา Anutta Story นะคะ ตา Anutta คือนามปากกาของตานะคะ ตาไม่มีแอดมินนะคะ ตาทำ ช่องนี้ด้วยตาเองนะ ในตัวของตาเองนะคะ ตามีหนึ่งสมองนะคะ มีสองมือ มีปากกาและกระดาษนะคะ เสียงพากย์และโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะคะ ตามีอยู่แค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตาไม่เก่งพอเหมือนช่องใหญ่ๆนะคะ ตาก็ทำไปเท่าที่จะทำได้นะคะ ตาใช้เวลาทำงาน หลังจากเลิกทำงานประจำมาเขียนนิยายนะคะ ในหนึ่งวันตาอาจจะหนึ่งลงถึงหนึ่งถึงสามตอนนะคะ ก็ฝากผลงานของตาด้วยค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะคะ แล้วก็อยากคอมเมนต์มาคุยอะไรกับตาก็สามารถคุยได้นะคะ ในช่องของคอมเมนต์นะคะ แต่ช่วยรบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ ทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ก่อนจะว่าอะไร กรุณามีสติในการคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปในช่องของตานะคะ ช่องของตาอยู่ใต้สัญลักษณ์ของไลค์นะคะ สัญลักษณ์ไลค์นะคะ เข้าไปในนั้นนะคะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปใน playlist เลยค่ะ คุณอยากฟังนิยายเรื่องไหนคุณก็เลือกใน playlist ในช่องที่ตามีอยู่นะคะ เลือกแล้วกดตอนที่หนึ่งหรือลูกศรมันจะรันให้คุณ ไปเรื่อยๆนะคะ ยกเว้นตอนล่าสุดที่ตาลงไปนะคะ เรื่องล่าสุดที่ตากำลังลงมา ดูได้จากในช่องของวิดีโอนะคะ คุณจะรู้ว่า อันนี้คือตอนล่าสุดมันจะอยู่บนสุดนะคะ ของช่องเนอะ เรื่องที่ตายังเขียนไม่จบ ตาไม่สามารถตอบได้นะคะว่าตาจะเขียนได้กี่ตอน นะคะ เพราะว่าตาเขียนวันต่อวันค่ะ ตาเรียบเรียงวันต่อวัน ตามีพล็อตเรื่องเอาไว้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตายังตอบไม่ได้นะคะว่ามีกี่ตอน เพราะฉะนั้นแล้ว มันจะจบตอนไหนตาจะแจ้งในชุมชน ชุมชนอยู่ที่ไหนก็อยู่ในช่องของตานั่นแหละค่ะ คุณสามารถดูได้ในนั้นเลยนะคะ และเราก็จะได้ทำความรู้จักกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ใน เฟซบุ๊ก ให้ตาบ้างก็ได้ ช่วยเหลือรายได้ตาบ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าตายังมีหนี้สินเนาะ ตาทำงานค่ะ อยากให้พ่อกับแม่ได้พักค่ะ ตาก็เลยหารายได้พิเศษจากการเขียนนิยายและลงใน YouTube ตาลงให้คุณฟรีๆนะคะ ไม่เสียค่าอะไรเลยนอกจากค่าไฟจากแบตเตอรี่และค่าอินเทอร์เน็ตที่คุณต้องจ่ายเท่านั้นเองค่ะ เป็นตามนี้ละเนอะ เพราะฉะนั้นรบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ หากคุณอยากถามอะไรก็ถามได้นะคะ ถ้าตาตอบได้ตาจะเข้าไปตอบนะคะ ถ้าตอบไม่ได้ตาจะกดหัวใจให้เนาะ เพราะบางครั้งตาก็ไม่มีเวลาค่ะ แม้แต่เวลานอนบางครั้งตาก็ยังไม่มีเวลานะคะ ยังไงก็แล้วแต่ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ สำหรับท่านที่ช่วยเรื่องรายได้ของตาเนาะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้มีบุญมีบารมีนะคะ แล้วก็มีคนช่วยเหลือคุณบ้าง ยามที่คุณขัดสนนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ แล้วก็ หากผู้ที่เข้ามาติดตามในแต่ละวันนะคะ ที่ชอบนิยายของตานะคะ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ยังไงก็แล้วแต่ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนสุดท้ายเลยนะคะ รบกวนดูแลสุขภาพของคุณด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ